เอาไก่ไผลักตีกันเมาเด้อครับตอนนี้ ดึง ดึงเข้าไป เอามันได้ต้มรสจะไก่ไผเป็นไก่ไผล่ะครับ ดึงเออ เออ ดึง ไก่ไผเด้อครับ ตอนนี้ บ่หูจักเจ้าของ ดึงลงไป ลุกขึ้นมาบ่กัน ดึง เออ ดึงให้มันได้ต้ม เอาคักๆ เอาละครับเจ้าของบ่มีตีเลยห้าสิบยก เอายกเดียวเลยนี่ เออ บักขาดำกับบักขาเหลียงครับตอนนี้ดึง บักขาเหลียงนี่ โป๊ะ โอ้แม่นใช่ปะ มันไก่ตีคือไก่ลาดครับพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง ลักตีกันจักไก่ไผเป็นไก่ไผไก่อุปคืดบ่มีดอกเสียอย่างเดียว โป๊ะเออ เมียนมันเออบักขาดำ เหมือบักขาเหลียง ดึง ตายกับต้มตัวบ่แม่นไก่เฮาตัวเนาะลักตีกันดึง โป๊ะเออ จัดเข้าไป มาเบิ่งมาเบิ่งกันน่ะมาเบิ่งให้กับพญาสานี่ไก่ไผเป็นไก่ไผนี่บ่ฮู้จักดอกไก่อุปคืดบ่มีดอกเข้าตากรรมการบ่นี่ ดึง โป๊ะเอาเซียนไก่ทั้งหลายครับ แม่นไก่ลาดคือไก่ตีล่ะนี่ ดึงครับยกนี่ มันสิหลายยกอยู่นี่ครับ เอาตอนนี้ครับ โป๊ะ ดึง ซูมเข้ามาจังหน่อยพี่น้องอ่าเต็มสตรีมแล้ว เอา ตีเลยร้อยนาทียกเดียว ไก่บ่มีเจ้าของบ่มีสังเวียน ดึง บักนึงเข้าปีก โป๊ะ เอา หุ่นซ้ำกัน ขาซ้ำกันดึง <laughs> แม่น บ่ตายกับ บ่ตายก็เลี้ยงบ่โตลักตีกันดึงเข้าไป ดึง ไก่ไผไปไก่ไผล่ะครับพี่น้อง บ่มีเจ้าของหรอกดึงเข้าไป ดึง แลนบักนึงออกโอ้มาล้อ มาล้อคือ หยังน้อนี่มาล้อเอาดึง ขาอ่อนเทียๆครับตอนนี้ดึงเข้าไป โป๊ะ จัดไป บ่มีสังเวียนบ่มีกรรมการครับตอนนี้ครับดึงเข้าไป โป๊ะ เอา เอาเอา เอาเลย พม่ากับก๋อยคือไรเนาะพี่น้องดึงเข้าไป เอาไปแล้วครับ ตอนนี้ผ่านไปสามนาที ยังบ่ตายยักตัวครับ ขอให้เจ้าของไก่โชคดีโชคหมานอุปกฤตนั่งเฝ้าเบิ่งบ่ไล่ออกเด้อครับ อุปกฤตก็นั่งอยู่เฮียนอุปกฤตดึงเข้าไป บ่มีไก่ลักตีกันบ่ เอาเข้าไปพี่น้อง ดึงเข้าไป มีกวางเสียอยู่ครับ มีงัวกับหมา <laughs> หมาขี้เหี้ยนตัวหนึ่ง เอากลับเข้ามาสนาม เอา มาแต่รับจ้างอย่าว่านอนตายทั้งสองเด้อ เอาโอ้แม่นขนาด เตะถือไสล่ะคือบ่เห็นเลียดอย่ายืนโจ้โด กรรมการพร้อมแพทย์สนามก็เตรียมพร้อมรถกู้ชีพพร้อมตอนนี้ เอาพี่น้อง ดึงเข้าไปเป้าเซียนไก่ทั้งหลายเข้ามารับชมได้ครับ ลักตีกันบ่จักไก่ไผเป็นไก่ไผแล้ว เอาดึงเข้าไป แล่นละบานบักหนึ่งแพ้แล้วพี่น้อง ไปเก็บหนักพุ่นไอ้แล่นเข้าป่าเข้าดงไปลุ่นไอ้ โอ้ยขอบคุณพี่น้องพุ่นออกแล้วบานนี้